ค่ะพี่น้องปอไปสู่คนสู่คนค่ะพอๆกับหนูเล็กคนบ้านนาเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะพี่น้องค่ะกับผู้บ่าวค่ะ มื้อนี้บรรยากาศดีค่ะฝนบ่ตกจ้ามื้อนี้หลังจากที่ฝนตกมาหลายมื้อค่ะพี่น้องหนูเล็กกับผู้บ่าวใส่เบ็ดค่ะ บ่แม่นหนูเล็กกับผู้บ่าวดอกหนูเล็กให้ผู้บ่าวใส่เบ็ดไว้ค่ะว่ามื้อแลงเขาสิไปยามปลากันค่ะไปยามเบ็ดเบิ่งว่า สิมานบ่ไปหาแนวอยู่แนวกินนำกันค่ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย มายามปลายามได้บ่เสือขาวกับเสือน้ำเงินพี่น้องเอ้ย มีอยู่สองตัวเท่านี้แหละ ไปเลาะกันเบิ่งค่ะ เมื่อนี้เห็นแดดค่ะพี่น้องหลังจากที่ฝนตกมาหลายวันนะคะ ฝนตกมาหลายมือหลายเว้นเป็นได
โอเค
บ่ติง ฝนค่ะพี่น้องฟ้าเหลื่อมยุบยุบอยู่ฝน สงสัยฝนตกทางอื่นนะคะ ตอนนี้อันอยู่ทงอยู่ทานุเด็กอะ พ่อน้ำเบิดละจ้าบ่ต้องการฝนแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
เนาะอิหยังน่ะคือของเขานั่นน่ะ
ฮะ ของขาวอ่างลางเป็นหยัง
เอ้าคือมีเครื่องถู
อ้าว <laughs> คือมีเครื่องโตติ
เอ้า
โอ้ยบ่แม่นเบิดโตอยู่
บ่แม่น มีกลาง
โอ้ยเอาไว้เป็นเหยื่อปลาใหญ่ ปลาหน่อยค่ะพี่น้องคะเพิ่นว่ากินแล้วเพิ่นก็ ไปแล้ว
กินแล้วก็ให้ตาย
ฮะ อ่ะหยามกันต่อค่ะพี่น้องเสียงนู้นเลยกับเป็นสีเหมือมๆเนี่ยค่ะพี่น้องคะเพราะว่า สองสามวันมานี้ไม่สบายค่ะพี่น้อง รู้สึกว่าไข้หวัดจะกินค่ะ ฮะ อยู่ใส่แตงวันหนึ่ง ไข้หวัดกินพี่น้องเอ้ยฝนตกหลายมือหลายเว้นหลายนู่นเล็กก็ได้ พี่น้องก็ดูแลสุขภาพกันเนี่ยเด้อจ้า หน้าฝนก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะ ถือฝนหลายมือหลายเว้น บวกกับสภาพอากาศที่ อ่าเฮาบ่คุ้นเคยค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮา อันฝนตกหลายมือมันก็เกิดความชื้นเนาะพี่น้องเนาะ โรคมันก็ มานำอากาศค่ะ เฮาก็ตากฝนนำแน่น่ะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้เฮานี่อัน บ่สำบายไข้หวัดเลยกินค่ะ ว่าสิพามาเที่ยวหน้าหนูเด็กเด้อบาด วันน่ะ พี่น้องเอ้ย น้ำล้นกันแท้ฮะ ตียดยดแล้วพี่น้อง
อืม
ตียดยดแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยตียดยดปลาหยังปลาหยัง ปลาหยังน้อบัดนี้น้อ ดีดีเด้อดีดีเด้อ
อุ้ย
อู้อู้
โอ
โอ้้ใส่ปนค่ะพี่น้อง
อืม
โอเคเลยใส่นี่เอาใส่ใส่อันนี้ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กินเลิก อุ้ย
เอาใส่นี่ติละ
โอ้ยแม่งไม่กิน
ใส่จังไหน พี่น้องเอาขึ้นมาบกแล้วค่ะ น้ำไหลเอาออกมาได้ โอ้ ใส่นี่
อุ้ย
ใส่ใส่ต้มป่นพี่น้อง หาอยู่หากินค่ะเพิ่นกินเลิกเดี๋ยวผู้บ่าวเพิ่น ก็จะปลดนะคะพี่น้องค่ะ
ไม่ใช่
เพื่อว่าฮะ
ไม่ใช่
ใส่ระว่างลงดีๆมันกันเด้อ เอ้ย ปลาค่อค่ะพี่น้องปลาค่อ ใส่นี่ละใส่ป่นนี่ค่ะ ป่นกินสองตัว สองตัวสองคนอิ่มหย่อนค่ะพี่น้องค่ะตามนี้
ไปเบิ่งหลังอื่นก่อน
ไปไปเบื้องหลังอื่นก่อนค่ะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นกินเลิกอยู่ค่ะพี่น้อง เพิ่นกินเลิกอยู่เขากับปล่อยไปก่อนค่ะไปกันต่อค่ะ โอ้น้องง่วงๆกะ น้องง่วงๆบางตัวกะนอนพักผ่อนละค่ะบางตัวกะ ยืนอยู่ค่ะเป็นจังไดคือซองแท้ มา เบิ่งนำกันค่ะพี่น้องมันสิหมานหน่อยหมานหลายสิได้โตใหญ่โตหน่อยพี่น้องค่ะ น้ำก็หลายหลาย ฮะ
อุ้ยอุ้ยหัวเขามึง
ปาด ปาดแม่เห็นมาแต่ไกลพี่น้องปาดขอเขามุนอุ้ยปุ้ย ปาด
ตกไง้
โอ ยหมู ปาดมันลุมอุ้มลุมอุ้มลุมอุ้มอยู่พี่น้องบ้านนี้ปาด โอ้ยอย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ ปาดตัวบักไงพี่น้องใหญ่อีหลี ปาดดีๆเด้อหมูว่ามันก่อเขาหักพร้อมพุ่นบ่ ดีๆเด้อ ดีๆดีๆอย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อปลาคอใหญ่พี่น้อง กอเขานู่นเล็กหักพี่น้องโอ้ย ดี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  ปาด แบบยากบ่
มันพันคอเขา
พันพันกอเขามุนอุยปุยพี่น้องสองกอมวนใส่กัน มันก็สิพยายามดิ้นนั่นแหละเนาะ
อุ้ยปลาดุก
ปลาดุกบ่
ปลาดุกใหญ่
ปาดสนแนมเห็นฉันว่ามันปลาคอบ่แม่น พี่น้องปลาดุกผู้บ่าวว่า ปาด ได้แล้วบ่ <laughs> ลุ้นนำกันจ้ะพี่น้องปลาดุกใหญ่ผู้บ่าวว่าค่ะพี่น้อง เอ้าลุ้นกันเบิ่ง ลุ้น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  ระวังมันปากเด้อล่ะ ปลากระเหลื่อมยุบยุบอยู่พี่น้อง เอ้า ได้บ่ ใส่เวลาจักหน่อย เอ้ย ระวังเด้อ อะ ปลาก็อยากได้ก็เขาก็มุนค่ะพี่น้อง มุนอุ้ยปุ้ย มุนอุ้ยปุ้ยมุนอุ้ยปุ้ย วนเดี๋ยวสางออกว่ามันสางผมพี่น้องเอ้ย สางกอเขา กอเขานั่นเด็กขาดเด้อนั่น หมูระวังมันดีดดับใส่มือเด้อ ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องหมุนลุมลุมอุ้มอยู่ เดี๋ยวเราวะมา ปาดเอาขึ้นมาปาด ปา
ปลาดุกใหญ่
ด ว่างว่างว่าง ว่างว่าง ปาดพี่น้องนู่นเรียกว่ามันปลาขอมันบ่แม่นปลาขอมันเป็นปลาดุกใหญ่
อื
ปาดโลเตือนพุ่นเด้อนี่
อ ปาดพี่น้องปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่
ปาด หมานล่ะจ้าหมานล่ะจ้ามื้อนี้อุ้ยหมูเฮ็ดจังได๋ล่ะ เอ้ยเห็นดินดาวดาวว่ามันปลาคอมันบ่แม่นปลาดุกใหญ่ซ้ำแขนผู้บ่าวนี่พี่น้อง โพดแล้วโพดแล้วตัวนี้ เอ้า เอ้าเฮ็ดจังไดจังสิได้ ระวังเด้อ หักเหี่ยงก่อนบ่
เอา คือมีเงียงข้างเดียว
ฮะ
ข้างนี้บ่มีเงียง
บ่
อืม
แสดงว่ามันเคยติดของอันนี้มาแล้วมันหลุดมาหรือเปล่า หรือจังใด เอาไม่ใช่
ว่ามันแสดงว่ามันเคยหลุดมาเลย
เออมันเคยหลุดมา
มันยังมันตู่ข้างนี้
เอ้ ย พี่น้อง
อืม
เอา มาแล้วจ้า ปลาดุกใหญ่ค่ะพี่น้อง โอ้ยใหญ่อีหลี ได้บ่เดี๋ยวนี้ <laughs> เป็นตะเหลียวว่าเหมือนนี้ หักเงียงค่ะพี่น้อง กลัวเสียออกจากเบ็ดได้ โพดแล้วโพดแล้ว เฮ็ดอวดโดดอยู่พี่น้องบ้านเนี่ยคนน่ะ ว่ามันตัวเดียวกับสิเต็มอันนี้หรอบ่ อุ้ยมีแล้วพี่น้องโลนี่ โพดแล้วโพดแล้วเอา ไปใส่ต่อบ้านนี่ใส่อีก ยามกันต่อค่ะพี่น้อง ผู้บ่าวใส่ไหวบางแรงค่ะนู่นเรียกว่าใส่เบ็ดไว้แน่ เป็นจังได
หลุดบ่นี่
ฮะ
หลุดแล้ว
หลุดแล้ว เรามาช้าเหรอ ไปเข้ามาซาค่ะพี่น้องอุ้ย เทวดาถ่ายรูปบัดน่ะบัดหนึ่งว่าหันเนี่ย
ยังคือเก่า
ฮะ ได้หยังอะไรอยู่ในหัน
ยังคือเก่า ยังคือเก่า
บ่ไป
นี่นะเขาก็ไปจริงๆอ่ะ
ไป
มันเขาอยู่มัน
อือเอาไว้จังสันปลาเขาเอง
อืมมันปลาหน่อยมันปลา
<laughs>
อยู่ไปยังมันตาย
ว้าพี่น้อง เสียงฝ่า
เราไปกินปลาซิว
ไปหาอยู่หากินไปจังไดหลังนี่มันกันดู คือจังไปสิกไก่อยู่บัดหนึงหรือมันหลุดหรอบ่
หลุด
ไปมันต่อเหรียญสิดอก ไปต่อ เบิ่งแหน่พี่น้องน้ำ พู้นน่ะผู้บ่าวยางน้ำไปเลย โอ้น้ำสิบ่เข้าเต็มเกิบกับบาน อุ้ยหมู เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เต็มเกิบและบาดนี้ โอ้ย
หลังสู้ทั้งเจ้า
เออ น้ำเต็มเกิบข่อยอยู่ จับเนี่ยเนี่ย พี่น้อง น้ำไหลไหล ไปนะ พยายามเบ็ดน้ำไหลพี่น้อง ขออนุญาตเทน้ำออกจากเกิบก่อน พุ่นนะ ไป ยามปลาต่อ เป็นได้ไหมเนี่ย คือบ่
อืม
บ่คือไป น้ำสดใสได้พี่น้อง พุ่นนะ ยังน้ำได้จ้าตอนนี้ เป็นจังได ไปเหลืออีกจักหลัง คือบ่ บ่คือกับพาน โอ้ยฝนลงเนี่ยโอ้ย สิตกกันแท้ ไปเหลืออีกจักหลัง
คน
ฝนลงเม็ด เนี่ยบ่ต้องตกหรอกมั้งพ่อละมั้ง เป็นอีกอะ ฮะ
ก็จริงก็คือจัง
แนวใด
รถหรือมั้ง
แนวใดแนวใดพ่อละมั้งน้ำนี่ อยากใส่ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ เป็นใดคืออยู่บ่
มันรถอย่างนี้
ฮะ
รถอย่างนี้
โอ้ยเอาจน
อืม
กอเขามุนอุยปุยแต่ว่ารุดแล้ว
อืม
เออ มีใส่อีกบ่
หมดแล้ว
อ้าพี่น้องเบิ่ง ไม่ได้บ่ได้ตัวได้ว่าน้ำบ่นะ น้ำอยู่คันแท้ได้พี่พี่น้อง
อืม
<laughs> เป็นไดมื้อนี้
โอ้หมาอยู่พี่น้องหมาหมา
ใส่เบ็ดกะ
ปลาดุกไงตัวนึง
ได้ปลาค่อ หน่อยตัวหนึ่งเนาะ
ปลาดุก
ใส่ปนตัวหนึ่งเป็นสองตัวแล้วก็ปลาดุกปลาดุกใหญ่ค่ะพี่น้องปลาดุกยักษ์ค่ะพี่น้อง ใหญ่มากตัวนี้ค่ะ หมานอยู่ค่ะพี่น้องคะได้สามตัวพอได้อยากได้กินเนาะพี่น้องเนาะหาอยู่หากินย่ำน้ำจังสี่เนาะค่ะบางที่บางบอนเพิ่นก็สิใส่อัน เขาเอิ้นอีหยัง ใส่แยงไว้นะพี่น้องเนาะใส่ตุ่มใส่โต่งไว้เขาเจ้าไปย่อเขาเจ้าก็ได้เนาะแต่ว่าหน้าหนูเล็กนี่ใส่บ่ได้เพราะว่า น้ำมันอยู่กันค่ะพี่น้องมันใส่บ่ได้ ต้องใส่เบ็ดเอานะคะ พี่น้อง กะพ่อได้อยากได้กินค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ค่ะฝนก็เริ่มลงเม็ดค่ะพี่น้องคะจังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนูเล็กคนบ้านนากับผู้บ่าวนำคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนละค่ะพี่น้องคะฝนตกละค่ะพี่น้องไปละค่ะสวัสดีค่ะ